ตัดผมแล้วหน้าตาสดใสเลยสดใสสดใสไหม สบายไหม ตัดผมทาแป้งแล้วสบายปะ นี่หลังจากตัดผมเสร็จนะคะ เราก็
ทิ้งรถไว้ตรงนั้นเลย
ทาแป้งให้อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้ไม่มีผมติด
อาจจะ
นี่
ยกขึ้นได้
เย็นสดชื่นไหม
ไม่แน่ใจเพราะลง
สดชื่นเปล่า
ลงมายังยังเต็มเลย
แม่ กินขนมครกไหม
โหไหมพี่ลม
อ๋อเรามาอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ย
กินขนมเปล่า
โอเค
ดูทำหน้าทำหน้า
วิบากกรรม
นี่ ทำไมเธอทำไมเห็นหน้าฟ้าแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย ฮะ ไอ้จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย เก้าเก้าหูป่ะอ่ะเก้าหูแก คันหูไหมคันหูไหมเก้าหูไว้เก้าหูไว้
หน้าแบบว่า
อ่ะคันข้างนี้ไว้คันข้างนี้ไว้เก้าหูไว้เก้าหูไว้
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข็นมาตรงนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าพี่
ทำไมเห็นหน้าฟ้าต้องทำหน้าแบบนี้อะ
หน้าฟ้าแล้วลมเสีย
ขี่ขึ้นไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเดินนะ
ฮะ เห็นหน้าฟ้าแล้วทำหน้าแบบเนี้ย ทำหน้าแบบเนี้ยเหรอ
ได้ไหมพี่
อารมณ์เสีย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 เหรอ
ลงมาติดกันอีก